อ้าวสบายดี มาแต่ไสเด้นี่เนาะ ฮะ
มาแต่ซื้ออันนี้
อ๋อมาแต่ซื้อนี่บ่ ซื้อหยังอันนี้
อ่าแนวน็อตจับอัน
อ๋อน็อตบ่
โดย
ไปซื้ออยู่ไสเนาะ
ลักแปด
ลักแปดผู้
โดย
ป๊อไปตลาดลักแปดผู้พี่น้อง
มาถ่าเฮิงเลยบ่
อ่าก็มาได้โดนเติบเลยเนาะประมาณอัน สามนาทีโดยป้าฉันนอกจากไหนก็ไปโอ้ร่มกันอยู่เฮือนพุ่นน่ะเนาะ
อ้าวน้องอาตีอันหากับเมืองกินนี่
อ๋อเพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกบ่เดี๋ยวนี้
อ่าเพิ่นหย่าแล้วอ้าย
อ๋อยาแล้ว
โดย
อ๋อ
แปลว่าเฮาก็สิเมื่อเฮ็ดนานะก็เลยบ่มีผู้อยู่นำแม่เฒ่าก็เลย
อ๋อเพิ่นเพิ่นยาแล้วเนาะ โอเคโอเคจากนั้นไปจากไหนก็ไปโอ้ร่มกันอยู่เฮือนเนาะ กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนกะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องกะมื้อนี้เนาะบ่าวแสนก็เดินทางมาที่บ้านดงนาคำเนาะนครไกรสอนพรหมวิหารพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกะคือมื้อนี้ทางบ่าวแสนก็เดินทางมาหา น้องราตรีแล้วก็น้องพามีเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ กะคือมื้อนี้ก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทางบ่าว อาต้าเนาะได้ส่งเงินมาให้บ่าวต้านี่ซื้อไฟโซลาร์เซลล์มามอบให้กับ น้องราตรีหรือว่าน้องพามีเพิ่นพ่อน้อยเนาะก็มื้อนี้ทางบ่แสนก็มีโอกาสเนาะถือโอกาสนี้เข้ามา อ่าเยี่ยมยามถามไถ่แล้วก็สิเข้ามาเบิ่งอัน อ่าเรื่องแป้นเฮือนเพิ่นพร้อมเนาะเพราะว่าตั้งแต่ตอนนั้นเนาะทางบ่แสนก็ได้เข้ามามอบเงินมอบคำให้กับทางเพิ่นเนาะให้เพิ่นไปซื้อแป้นนี่แหละพ่อน้อยเนาะ อ่าว่าเพิ่นเฮ็ด แล้วหรือยังพ่อน้อยเนาะก็ มื้อนี้ทางบ่แสนก็ถือโอกาสนี้เข้ามาเลยเนาะ ก็มานำกันเนาะสามคนคือเก่าหั้นแหละพ่อน้อยมื้อนี้เนาะ โดยก็ทางบ่แสนก็ได้อ่าซื้อเป็นนมสองแพ็คเนาะมาฝากมาต้อนเพิ่นนำพ่อน้องเอ้ย
ได้กินข้าว
เลย กินข้าวกันหยังเด้
โอ้ยทอดไข่
อ๋อโดยว่าแต่ไสเนาะนี่
โอ้มาแต่ลักแปดมาตัดไม้ถ่านน้ำเพิ่น
อ๋อมาแต่ตามไม่ทานบ่
โดย
โดยอ่าแซ่บๆเด้อ โดย อ่าซั่นเนาะผมเอาเฮาก็สิได้เข้าไปหาเพิ่นก่อนเนาะ โดย อันเมื่อกี้นี่ก็ทางอันน้อง พามีเพิ่นก็มาแต่ซื้อน็อตเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าทางอันน้องเพิ่นก็เข้าไปก่อนแล้วเนาะ เดี๋ยวเราสิเข้าไปถามเพิ่นเนาะ ว่าเพิ่นซื้อน็อตมาเฮ็ดหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม บรรยากาศร้อนร้อนคือเก่าเนาะ มาพร้อมแดดร้อนๆคือเก่ามื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่แถวนี้ก็สิมีโหสิงไข่ป่ากล้วยเนาะ เขตนี้พ่อพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดมันพร้อมเนาะ อ่าโธ่ก็เป็น อ่าพื้นที่แบบว่า กว้างขวางอยู่แถวนี้กันเนาะ แล้วก็มี ยายมยายนางนำพ่อพี่น้องเอ้ย ยายนางก็หลายหลายเนาะแถวนี้ก็ อ๋อโธ่ อ่าโธ่พ่อพี่น้องเนาะมาอีกวันนี้คือมีการเปลี่ยนแปลงจังซี่เนาะอันนี้เนาะ อ๋อโธ่ บ่ธรรมดาเด้ออันนี้เนาะ มาอีกวันนี้คือเป็นจังซี่บาดนี้พ่อพี่น้องเอ้ย ว้าโธ่ เห็นคักกูเก่าบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม เห็นงามกว่าเก่าเนาะบัดนี้สบายดีไหมตู้
สบายดีลูกสบายดี
โอ้สบายดี
โดย
โดยอาแม่ตู้
โดย
ลูกซื้อนมมาฝากมาต้อนเด้อแม่ตู้เด้อ เออ บ่ได้ให้ทันบ่แม่นี่แม่ตู้
แม่หายทันลูก
อ๋ออันนี้คือมันแม่ตู้ของ น้องบ่
แม่น แม่เฒ่าของพามีลาตี
เป็นเป็น อ๋อเป็นแม่เฒ่าของอ่า
โดย บ่แม่นแม่จริงแม่เฒ่าแม่ของแม่เขาลูกแม่
อ๋อเป็นแม่เฒ่าบ่ อ๋อโดยโดย
แม่เฒ่าน่ะเลี้ยงเอาเขานั่นผู้นี้แม่นี่ปะได้ห้าปีผู้น้องน่ะได้เดือนเดือนนึงเพิ่นมาให้เลี้ยงลาตีนั่นได้เดือนเดียว
อ๋อ โดย โดย อ๋อ
แม่ก็เลี้ยงเอาเขาใหญ่มาเดี๋ยวนี้นั่น
โดยโดย อ่าเป็นจั่งใดเนาะคือมื้อนี้บ่ได้บ่หาทานบ่ได้เรียนเนาะเด้เนาะเป็นจั่งใดคือบ่ได้เฮ็ด
บ่ได้ยังบ่ทันได้วางกองพื้นมันชื่อแล้วพื้น
อ่าพื้นน่ะซื้อเอาบ่แม่นตุ
โดยชื่อเอามีวันเอาแล้วเดี๋ยวนี้ลูกเอ้ย
อ๋อ
มีแต่ชื่อเอานำเพิ่นหมด
โดยโดย
บุกเบิกแล้วเข้าไปตัดที่รถไถรถ เจ็ดสิบพันลูก
อืม โดยเออเนาะอันนี้ก็มื้อนี้ใช้อันนี้แม่ตาพ่อตาเพิ่นซื้อหยังมานี่แม่ตุ
อ่ะ ไผ่โชลาเชล
โอ้ไฟโซลาร์เซลล์บ่
โดย
อ๋อใช้เป็นเพิ่นแนะนำวิธีใช้แล้วบ่แม่ตุ
เพิ่นว่า เพิ่นว่าตัวแดงน่ะปิดเปิด
อ๋อ
ตัวดำน่ะจึ้งเพิ่นว่า
แสดงที่เปิดบ่
โดย
อ่าโดย เนาะ
หากที่ลูกนั่นแหละจือแม่จะบ่เห็นหงเห็น
น้องอันพามีเพิ่นอ่าจักอยู่ดอกเนาะ
โดย
เอ่อโดยโดยเนาะก็ก่อนเริ่มไปตัวแล้วเดี๋ยวสิไปรอเบิ่งอันเฮือนก่อนเนาะ
โดย โดย โดย
อ๋อตัวตัวนี่ไผซื้อมาให้นี่ตัว
อันเบาบุญลูก
มาบุญบ่อันนี้น่ะ
โดย
อ๋อตัวเนาะ ก็ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ อ่าสี่แสนห้าสิบพันกีบ
อ่าโดย อ่าสบายดีเด้อสบายดี
สบายดีสบายดี
โดยสบายดีเนาะว้าวโทษติดตั้งไว้เลยบ่ปะตานี่
แชนมาแชนมึงเด้อเป็นในหมู่ได้นี่
โอ
ติดโอ้
เนาะคักแน่วันนี้เนาะ
้
บ่จิตก็อยากได้บ่บ่จิตไถนาเนาะบ่จิตเนาะ
เออโต
ว่
อยู่ในใจเนี่ยไปใจจากไรอยู่
โดย อยู่ในใจเพิ่นว่า
โดยป้าโทรมาอีกวันนี้ได้เพื่อนงามคักดีเนาะบัดนี้เนาะ
เดี๋ยวบัดอันเพนเพนมันนี่น้องก็หา
ก็เดี๋ยวฉันจะขออนุญาตขึ้นมาเบิ่งทางเฮือนก่อนเนาะเลยขออนุญาตเด้อ
โดย
เลย ป้าโตเนาะ มาอีกวันนี้ก็คักกูเก่าบ่นี่เนาะ
โดย
ว่าทางไหนอันนี้นะขออนุญาตก่อนเนาะนี่ไมค์เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เอ่อ อันนี้คืออันทางไหนเนาะที่ว่ามาซอยทางอันนี้นะ
อืมทางอันพี่สาวเพิ่นทางกรุงเทพโดย
อ๋อนี่ไหน
เพิ่นได้ฝากเข้ามาโดย
อ๋อเพราะว่ามื้อนั้นน่ะเห็นทางบ่เตียงมันแก้มาให้บ่
โดยแม่นพี่สาวเพิ่นช่วยมาทางบ้านประตูแล้วก็ไม้โซล่าโดย
อ๋อโดยโดยเนาะ
ทุกอย่างแหละที่พี่สาวเพิ่นช่วยเข้ามาโดย
โอ้เนาะก็ดีอกดีใจนำเนาะ
โดยดีใจ
มาอีกวันนี้เพิ่นก็ได้คักอีหลีได้นี่พอพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เออเป็นนี่ก็เอาเงินที่มาทางบ่แสนมามอบให้ตอนนั้นเนาะ
โดย
ซื้อใส่
ก็ต่อเติมออกทีละเล็กทีละน้อยโดย
ต่อเติม อืมคักแล้วบัดนี้เนาะหรือว่ากว้าง กว้างขวางเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
<laughs> นี่พอพี่น้องเอ้ย ใช้อันน้องน้องราตรีเพิ่น
อืมน้องลาตรีไปซื้อบัตร
มาซื้อบัตร
โดย
อ่ามาซื้อบัตรเติมเงินนี่บ่
โดยส่วนทางอ้ายแหละกินตอนมา
อ๋อ โดยน้องราตรีมาซื้อบัตรเนาะอันนี้เฮ็ดได้จักมื้อแล้วเนาะนี่
อ่าประมาณสามสี่มื้อ
อ๋อเฮ็ดได้ประมาณ สามสี่ มื้อเนาะ
โดย
อืมโดยทางบ่เตียงเพิ่นก็บ่ได้เข้ามาจักมื้อแล้วเนาะ
ก็มามื้อแต่เอาอันบานประตูมาให้พู้นแหละโดย
อ๋อเพิ่นก็ยังบ่ทันเข้ามาเนาะ
โดย
โอ้ ดีใจนำเนาะไล่เรือนงามคักแล้วบัดนี้เนาะ อืมจะได้เจ้าบ่ได้ไปอันดำนาบ่จ้ะเลย
อ่าแล้วเรือนพู้นแหละอ้ายเพราะว่า
อ่าเฮ็ดเรือนแล้วจังสิออกไปไปไปเฮ็ดอยู่ไสเนาะอันดำนา
โดย อ่าอยู่บ้านของอ้ายบ้านโคกพู้นแหละ
โอ้ เนาะน้องอันน้องราตรีเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะคือได้อัน อ่าย้ายเฮ็ดเวียกหั้นนะ
อ่าแบบว่าบ่มีไผอยู่นำแม่เฒ่าหั้นนะอ้ายแบบก็เลยเราก็เลยเว้ากับน้องว่า ราตรีให้มาอยู่นำแม่เฒ่าว่าแบบเราเมืออั่นดำนาดำหยังแล้วก็แบบดูดน้ำใส่นาก็บ่มีไผอยู่นำแม่เฒ่าหั้นนะโดย
อ๋อ บ่มีไผอยู่นำแม่เฒ่าเนาะ
เป็นห่วงเพิ่นแบบเพิ่นอยู่ผู้เดียวหั้นนะอ้ายโดย
โอ้โดยโดย
ก็เลยว่าให้น้องออกซะก่อนว่า
ช่วงนี้ยากเวียกอยู่เนาะ
ถ้าว่าแล้วดำนาก็จั่งไปเฮ็ดนำเพิ่นอีกโดย
อ๋อโดยโดย มื้อนั้นน่ะพากันไปซื้อชิ้นหมู
โดย
อ่าอยู่อันตลาดหลักแปดแต่ว่าบ่พ้อเพิ่นเนาะบ่ครบเพิ่นว่ามีทางผู้ใหญ่เพิ่นแบบว่า
โดย
อ่าฝากเงินมาให้ไปซื้อชิ้นหมูซอยน้องราตรีแหน่ว่าซั่นเนาะ
โดย
ก็เลยไปบ่พ้อเพิ่นซ้ำ
แล้วนาพู้นแหละจั่งให้น้องเพิ่นไปเฮ็ดอีกว่า
อ๋อแต่ว่าเราไปเข้างานนำเพิ่นได้ตลอดบ่
โดย
อ๋อ
แล้วเอื้อยเพิ่นก็ดีว่าได้เลิกมาตอนแลงเพิ่นก็หาอยู่แนวอยู่แนวกินมาให้ว่าฝากมานำน้องราตรีโดย
อ๋อ โดยโดย
แต่ว่ายามนา แล้วก็เมือเฮ็ดนาหั้นนะ เพราะว่าเราก็เฮ็ดนาพอได้อัดข้าวกินหั้นนะอ้ายโดย
โดย เวลาแล้วเราจั่งว่ากันใหม่อีกเนาะ
ให้น้องเพิ่นออกก่อนว่าโดย
เพราะว่าช่วงนี้เราก็ยังยากเวียกยากงานอยู่เนาะ
โดย
อืมโดย
เพราะว่าเพื่อสิไปเฮ็ดงานมาก็มันก็มาค่ำหั้นนะ เพราะว่ายายก็อยู่ผู้เดียวเป็นห่วงยายหั้นนะ
อืมจักโมงเนาะเพิ่นมาแต่เก่า
ประมาณห้าโมงแลง โดย
อ๋อประมาณห้าโมงแลงเนาะ
ห้าโมงปลายๆ โดย
อาโดยโดยอันนี้จ้างเพิ่นเท่าใดเนาะเฮ็ด
อ่า ก็ต่างหาเพิ่นอ้ายโดย
อ๋อ
สองล้านโดย แบบรวมรวมเบิดนี่แหละ
สองล้านบ่ โอ้ก็ถือว่าได้คักอีหลีเนาะเพราะว่า
โดย
อันนี้เป็นอ่าไม้
อ่า ฝาโซล่า โดย
อิหยังเกาะ
ฝาไม้โซล่า
ผ้าไม้โซล่าบ่
โดย
โอ
ทางพี่สาวเพิ่นน่ะช่วยเข้ามาทุกอย่างอ้าย
้
โดย
อืมเนาะอันนี้จะเป็นไม้จิกเลยเนาะเบิ่งนี่แม่นบ่ไม้จิก
เพิ่นว่าไม้แคนอ้าย
ไม้แคนบ่
โดย
อ๋อเป็นไม้แคนเนาะ
โดย
นึกว่าไม้จิกโอ้ก็คักแน่นหนาดีเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
โอเคจั่งใดจั่งใดก็มีแต่เข้ามาเบิ่งเข้ามานำนำบ่ต้าเพิ่นนั่นแหละเนาะ
โดยอ้าย
ก็คือตอนนี้ก็ไฟก็ติดตั้งแล้วแหละเนาะ
ยังแต่บ่ได้ขุดหลักใส่ เพราะว่า
อ๋อจะพูดไล่ใส่อัน
โดย แม่น
อ่าแผ่นตากแดดเนาะ
โดย
อ๋อโดยๆก็ห้องน้ำบ่ทันได้มีเนาะห้องน้ำเนาะ
โดย
อืมโดยๆอาถ้าจั่งใดก็อ่าว่าสิได้กลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดยอ้ายโดย
โดยโดยอาโชคดีเด้อ
โดยสบายดี
โดยสบายดีก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางบ่แสนก็สิได้อ่าพาพ่อพี่น้องเลาะเบิ่งชมก่อนเนาะจักนิดจักหน่อยพ่อพี่น้องเอ้ยอืม
น้ำเด้ออ้ายเด้อนี่เด้อ
อ๋อโดย
น้ำเย็น
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางบ่แสนก็สิได้อ่าเลาะเบิ่งก่อนเนาะเลาะเบิ่งเลาะชมพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าเรือนชานเรือนแป้นเพิ่นนี่เนาะก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเราก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องเลาะเบิ่งเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ถือว่ามาอีกนี่เพิ่นก็ได้อ่าเรือนหลังใหญ่หลังงามพอสมควรพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็มีทางอ่าผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะทางบ่เตียงเพิ่นบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยป๊าโธ่เนาะก็ถือว่าเพิ่นนี่ก็ถือว่าโชคดีพอสมควรพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าได้เรือนหลังใหญ่หลังงามได้เป็นผาคักแน่ปานนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ดีอกดีใจนำน้องเพิ่นหลายหลายเนาะที่มีทางผู้ใหญ่ใจดีใจบุญช่วยเหลือเข้ามาเนาะป๊าโธ่พ่อพี่น้องเอ้ยเดินเรือนเดินชานเพิ่นก็อ่าสะอาดสะอ้างหรือว่าแปลนดีเนาะตามที่เราเข้ามาแต่ละเทื่อก็เป็นถือว่าเพิ่นนี่ก็อ่าดุมันเนาะดุมันพอสมควรพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าโอเคเนาะพ่อพี่น้องทางบ่แสนก็สิได้อ่าเดินทางกลับแล้วบัดนี้พ่อพี่น้องเนาะก็คือเข้ามามื้อนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างหลายแนวเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยป๊าดเพิ่นก็ได้เรือนหลังใหม่หลังงามพอสมควรเนาะเพราะว่ามีทางผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทางอ่าพ่อเตียงเพิ่นเนาะได้ช่วยเนาะช่วยเข้ามาพ่อพี่น้องเอ้ยก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณเนาะหลายหลายเด้อเนาะก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะโดย เราก็ดีอกดีใจนำเพิ่นเนาะก็ถือว่าอ่าครอบครัวของเพิ่นนี่ได้รับการช่วยเหลือเข้ามาอย่างหลวงหลายเนาะโดยก็เราก็สิได้เดินทางกลับบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ทางบ่จิตบ่ตาเพิ่นก็บ่ได้ท่าว่าสิเฮ็ดจั่งซี้เนาะอ้าวท่าได้บ่ตาท่าได้ท่าว่าแสนดีกว่าเนาะฮะ
เว้นอยู่กับย่านบ่
ย้านแหล้วเนาะมันย่างปะกันจั่งซี้
นี่บ่ต้าเฮ็ดคือบ่แสนเนาะพ่อพี่น้อง
เอ้าบ่ตาเฮ็ดหยังบัดนี้ป๊อบ่ตาผู้ขึ้นแฮ่งหล่อเนาะบัดนี้เนาะบ่จิตต้องปลดหมวกอยู่อะบ่จิต้
โอ ยเออสไตล์ไผสไตล์มันมาแสนเออ
สไตล์ อ้าวเนาะยังว่าอยากให้ปลดหมวกลองเบิ่งพ่อพี่น้องเอ้ย
อยากคือทรงผมพี่มากอยู่บ่
<laughs> บ่ตาบ่ตาเปลี่ยนหยังเด้เปลี่ยนทรงผมเนาะบัดนี้
เอาบางที่ฝนตกได้ค่ะบ่แสน
อ๋อ
พอบ้านเฮามันแล้งเลยเนาะ
อ๋อเปลี่ยนทรงผมเบิ่งเทื่อฝนตกบ่บ่ตา
แม่นแม่นบางที่เนาะเอาหาเว้าแล้วก็มืดมาเลยได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้แม่นอีหลีเนาะบ่ตาต้องแก้เด้อบัดนี้เด้อ
แม่น
มัดเลยเด้อ
มันเลยบ่
แม่น
ขออนุญาตอ่าพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นลงเนาะ
<laughs> เอ้ยพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่ตาเพิ่นอยากเฮ็ดคือบ่แสนนี่เนาะ
โยอันสิจงผมยาวก็บ่คือเนาะพ่อแม่พี่น้อง
นี่เนาะ มันเทียบกันอยู่บ่ตา
ฮะ
มันต้องมาเทียบกันกัน
โอ้ยเทียบกันก็บ่แพ้บ่ต้าแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เนาะบ่ตารอกว่าเนาะ
โอ้ เอ้าบัดทางนี้มันคือพี่จุกอยู่ <laughs> โอ้ยพี่เนาะอีติ้วมาอยู่พี่พ่อแม่พี่น้อง
<laughs> โดย <laughs> เนาะบ่ตาเป็นจั่งใดอากาศร้อนแรงบ่จั่งอยากมัดผมนี่เนาะ
อากาเฮ็ดให้มันสิ้นเปลืองอันอีติ้วเนาะ
อยากให้ติอยากให้ติ้วบ่
แม่นเฮ็ดให้สิ้นเปลืองอีติ้วบ่แสนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังได๋บ่แสนยังบ่ได้ปิดคลิปบ่อัน
ก็โอเคซั้นเนาะ
โอ้โดยโดย
ก็สิได้เดินทางกลับนั่นแหละพ่อพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้เพราะว่าก็คือเข้ามานำกันกับทางบ่จิตบ่ตาเพิ่นนั่นแหละเนาะเพราะว่าทางบ่ตาเพิ่นก็ได้ซื้ออันอ่าไฟโซลาร์เซลล์เนาะมามอบให้กับทาง
เจ้าเจ้าเนาะ โดยโดย แม่นแม่น
น้องเพิ่นเนาะ
ก็
ก็เข้ามาอีกมื้อนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเนาะเรือนชานเพิ่นก็พอ
โดยบ่งามเนาะเรือนเพิ่นน่ะ
ได้เรือนงามอีหลีบาดนี้พ่อพี่น้องเอ้ย
ก็ไม้อ่าจักจักชื่อไม้แป้นจักชื่อแป้นซังแหละเนาะบ่ต้าก็ลืมแล้ว
อ่าเพิ่นก็เว้าอยู่เนาะว่าซั่นก็
แม่นแผ่นแผ่นหนึ่งร้อยหกสิบเพิ่นว่า
ลืมคือกัน แผ่นหนึ่งร้อยหกสิบ
แม่นร้อยหกสิบบาทอะนะ
ว้าแผ่นหนึ่งร้อยหกสิบบาทก็ถือว่า
น่าจะเป็นปูนได้บ่เสียเนาะ
แม่นๆมันเป็นแบบปูนนะเบิ่งอ่าแผ่นหยังน้อบ่ต้าก็บ่จักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
งามเนาะ เนาะลืมคือกันเนาะเมื่อกี้นี้
เป็นรูมเลยนั่นน่ะ
เอ
อ้าว่ะ
อ เนาะถือว่าได้เรือนหลังใหญ่หลังงามเนาะ
แม่น
ก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีใจบุญช่วยเข้ามา
โดยก็เป็นอ่า
เพิ่นหลายพอสมควรพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
ทั้งอ่าพี่ละไมเพิ่นบ่แซ่นในมื้อนี้ก็เนาะ
อ๋อ
ก็ถือว่าเพิ่นก็เนาะจิตใจดีจิตใจงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมี
โดย <laughs>
อ่าจิตใจเนาะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่พ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดยเนาะ ก็ยังขาดแต่ห้องน้ำเนาะบัดนี้ยังบ่มีบ่ตาย
แม่นยังขาดแต่ห้องน้ำอะนะ
เนาะถือว่าเรือนชานเพิ่นก็โอเคแล้วบัดนี้เนาะสามารถจะเมืองแล้วเนาะบ่ตาบัดนี้โดยก็โอเคจั่งใดก็ทางเราก็สิได้เดินทางกลับเนาะก็ขอขอบคุณขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดี
โดย เจ้า สบายดีบ๊ายบาย